สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง 2025 TOURS วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สุดเท่และทรงพลังอย่าง Harley-Davidson Bad Boy รุ่นปี 2025 Harley-Davidson Bad Boy 2025 ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ความดิบเท่และความคลาสสิกที่ผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัย รูปลักษณ์ภายนอกยังคงไว้ซึ่งสไตล์ bobber แบบดั้งเดิมแต่เพิ่มเติมด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและไฟเลดทรงพลังที่ให้ทั้งความปลอดภัยและความโดดเด่นบนท้องถนน เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นนี้คือ Milwaukee 8 117 ที่ให้พลังแรงบิดมหาศาลพร้อมเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่กี่วินาทีให้คุณสัมผัสถึงพลังและความเร้าใจในทุกการขับขี่ เฟรมของ Bad Boy 2025 ถูกปรับปรุงให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และระบบกันสะเทือนก็ได้รับการออกแบบมาใหม่เพื่อการควบคุมที่นุ่มนวลแต่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือขรุขระ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจและความสบายในทุกสภาพการขับขี่ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดเล็ก แต่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและระบบนำทางที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้โดยตรง ในแง่ของดีไซน์สีดำด้านและโครเมียมที่ตัดกันอย่างลงตัว เพิ่มความลึกลับและดุดันให้กับตัวรถ โดยเฉพาะล้อหน้าขนาดใหญ่และแฮนด์แบบ Adventure ที่ทำให้รูปลักษณ์ดูโดดเด่นยิ่งขึ้น Harley-Davidson Bad Boy ปี 2025 ไม่ได้เป็นเพียงมอเตอร์ไซค์แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพความกล้าหาญและความเป็นตัวของตัวเองหากคุณเป็นคนที่รักการผจญภัยต้องการความแตกต่างและหลงใหลในความคลาสสิกที่ทันสมัย นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมช่อง 2025 TOURS อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์และทริปเด็ดๆอีกมากมาย